เธอมันก็สูงแท้
เอาเขาบ่ต้องลงไปปล่อยมันแหมเขา
เฮาคือบ่หาหม้องสะพานลงให้เด่นบ่มีบ่เธอเป็นตะเมินแต่เธอ โอ้ยเธอก็บ่พาฉันหานั่นอยู่ติ
นี่ล่ะบ่มีปลาใหญ่
เออเอา
มาตามก้อนหินมาอย่าตกเด้อเอาบ่ได้เด้
เธอก็อย่าตกคือกันฉันก็ว่ายน้ำบ่เป็นเด้
ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยเด้อ
อืม
เดี๋ยวฉันปล่อยปล่อย
อุ๊ยเชี่ย ร้อนแดดนะคะผม สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาปล่อยปลากันนะคะ เพราะว่าเราซวยซวยซ้ำซวยซ้อนเราซวยทุกอย่างเลย
เดี๋ยวนะขอก่อน
เรามาปล่อยปลานะคะ ร้อนแดดอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุนำกันเด้อ วันนี้มาปล่อยปลา ทำบุญบ้าง รถส้นดูหลายก็ได้ <laughs> ร้อนแดดนะทุกคน สวัสดีค่ะ มีจะปลาหยังครับ ปลาปลาสวาย ปลาสวายกับปลาปลากาย แล้วก็เต่าน้อยตัวหนึ่ง สวัสดีค่ะ Beautiful yes thank you thank you <laughs>
ถอดแมสถ่ายรูป
Hi Hello อู้สวยไม่แต่ฝรั่งเนาะ
ถ่ายรูปให้เพี้ยนหน่อย จะปล่อยแล้ว
เพื่อนถ่ายได้เยอะแล้วเนี่ย
อุ้ย
ดังพุ่งมากค่ะ ไปจ้า
ปล่อย ถ่ายตอนมันออกด้วยนะ
ไปจ้า
อ่า
ร้อนแดดมากเลย หนูมีผัวยัง หนูยังไม่มีผัวนะคะพี่
ไปสิ
หนูยังไม่มีผัวค่ะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรา อ่ะเพื่อนเขาจะมา เต่าน้อยอ่ะทุกคนเต่าน้อย
ปล่อยปล่อยปล่อย
เต่าน้อย น่ารักมาก อู้ฉันไม่ได้เอาอันนั้นมาฉันฉันอ่าน ชื่อนางสาววันโสภา สมฤษา วันที่ยี่สิบเจ็ดสองห้าสามเก้าอายุยี่สิบห้าปีได้ปล่อย ปลาปลาสวายกับเต่า ปลาสวายสิบตัวกับเต่าหนึ่งตัว ปล่อยเพื่อให้เป็นที่พึ่งแก่ตนเองเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ศัตรูและเจ้าบุญนายเวรทั้งหลายตัวที่เป็นที่พึ่งขอให้นำความสุขและโชคลาภมาให้ข้าพเจ้าตัวที่เป็นศัตรูและเจ้ากรรมนายเวร จงนำเอาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรออกจากข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอพระแม่ พระธรณีพระคงคาพระนาคราชเจ้าที่เจ้าทางจงเป็นที่ จงมาเป็นสักขีพยานรับทราบในวัตถุประสงค์เจตนาของข้าพเจ้าและคุ้มครอง
ถ่ายรูป
อาบน้ำ ทำงานก่อนเด้อจ้า อธิษฐาน
จากมุมใดบุเธอมันงาม
เธอต้องให้มันถึกแดดนะจักหน่อยนี่ เอ๊ะเอ๊ะมาอยู่ต้นนี่ อืม ให้มันมีแดดจักหน่อยมันสิเป็นแบบสดใส หนึ่งสองสาม เปเวอร์ค่ะ เปเวอร์นะคะ โอเค โอเคค่ะ สวยค่ะ
ขอเสีย
ฝน
ฝากหน่อยนะต้นไม้
ร้อนมากเลยค่ะ เปเวอร์ค่ะ เปเวอร์ค่ะ สวยค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ
บอกหน่อยสิ
ก็บอกก็จะเปลี่ยนท่า
ว่าบอกแน่ท่าอย่าง
หนึ่งสองสามสวยค่ะ สวยค่ะ
อ่ะฮะ ไปเอสบาร์นะน้อง ขอจับ
เต่าบกหรือเต่าน้ำปล่อยเต่าบกลงน้ำมันจะตายเอานะ อย่าว่า
Ja, unterschiedlich.
มันก็สิฮู้จักขึ้นบกอยู่นั่นล่ะ โหหมาน่ากลัว น้องเอ๋เธอยังไม่ถ่ายฉันเลยนะ ให้มันแบบถึกแดดมากอุ้ยอุ้ยนางเอ๋นางเอ๋นางเอ๋ฉันตกใจ อุ้ย ไปมา นี่เลยล่ะฉันตกใจซื้อเดี๋ยวฉันเอานี่คือหมองต้นมากๆนี่ ให้มันถึกแดดจังหน่อย
ไปแต่งเอานะเธอ
จ้ะ
เดี๋ยวจะให้มันได้ต้นออกมาด้วย หนึ่งสอง
ฮ้อนแต่ว่า
เอาออกในโทรศัพท์นะ สอง
ฮ้อนแดดว่ะ ได้บ่
เดี๋ยวเอาปากบุก หนึ่งสอง หนึ่งสอง เปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยน หนึ่ง
จักสิเอาท่าใด ร้อนแดดอ่ะ ได้บ่
หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรค
ดูที่ตีนของมันถ้ามีพังผืด จะยังโอ้ยก็บ่ได้เบิ่งแหล้วมันตัวน้อยๆหนึ่งโตส่ำนี่ล่ะ เต่าน่ะตัวตัวเล็กๆเอง อุ๊ยทำไมฉันไม่ใส่แมสทำไมฉันไม่ใส่แมสอ่ะ ทุกคนทำไมฉันไม่ใส่แมส <laughs> เราแอปเบลอีก เราต้องใส่แมสกันนะทุกคน สวัสดีสามสิบสามคน อ๋อ ทุกคน คนทำอะไรอยู่ทำไมไม่มีใครเขียนมาทำไมมีแต่ มีแต่ภาษาอังกฤษน่ะ ทำไมมีแต่ภาษาอังกฤษ Good morning <laughs> จักแม่นเวรแม่นกรรมอิหยังเที่ยวหลังมาทางน้ำใจอยู่บ่เซา อิหยังนี่ไม่ใส่แมสไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่ใส่ใจอะไรเนี่ยยังบ่เลิกงานตะลึงในความน่ารักอยู่ครับ ภาษาไทยกะมี <laughs> อ๋อ จะเดินตามเพื่อนไปไหน แค่นี้แหละนะทุกคน
เพื่อนฉันถ่ายรูปไม่ได้สักรูปเลยทุกคน
ไหน ได้ดิ
ได้ยังเบิ่งหน้านี่สู เบิ่งไง
ร้อนร้อน เสียงก็ดีคนก็น่ารัก อ้าว กลับละ เดี๋ยวไปหากินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวถึงร้าน เดี๋ยวถึงร้านเดี๋ยวจะไลฟ์สดใหม่นะ
จักแม่นเวรแม่นกรรมอิหยัง เที่ยวหลั่งมาทางอกซ้ายอยู่บ่เซา น้ำตาก็ไหลเทิงไห้เทิงเว้า จั่งแม่นเป็นตาเหลือใจ แค่นี้แหละ